สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ มื้อนี้กับมาตามแนวความฝันของแม่เหลือเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ฝันแล้วหรือยังเนาะค่ะก็จะให้ แม่เหลือเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าเพิ่นได้ความฝันได้แนวทางตัวเลขบ่ในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าบ้านหน้าเรือนของแม่เหลือแล้วเนาะค่ะ ได้ข่าวว่าเพิ่น มีแนวทางดีๆนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ข่าวว่า แม่ได้แนวทางดีๆงวดนี้แม่ได้ฝันบ่ค่ะ
บ่ค่ะบ่ได้ฝันแต่อันหลานน่ะฝันลูก
อ๋อ
ลูกสาวผู้ยายค้ำเสียพวมหันล่ะ
อ๋อ
เพิ่นละฝันฝันว่า
แม่แม่เพิ่นเพิ่งเสียไปไวๆเนาะแม่เนาะ
แม่เพิ่นเพิ่งเสียจ้ะ
ค่ะ
คืนมื้อที่แรกน่ะฝันว่าแม่เพิ่นมาเว้าหักบ่ได้ว่าบอกเลขแล้วบอกว่า จะบอกให้ไปเอาหยังแล้วว่าซั่นแต่ว่า
อืม
สิบสองสิบสามสิบสี่เด้อเพิ่นน่ะ ว่าจั่งซี้ล่ะ
อื ม
เพิ่นก็เลยว่าหรือว่าเพิ่นบอกเลขบ่จังว่าหลานหลานก็เลยมาเว้าสู่ยายฟัง แต่ยายน่ะบ่ได้ฝันดอก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แต่คือคือ คือว่าในในความฝันนั้นไอ้ลูก ลูกของป้าที่เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นมานอนคืนแรกแม่เพิ่นก็มาเข้าฝันมาฮ้องให้ฟังเลยมาฮ้องบอกบ่แม่
จ้า
อ๋อ
มาห้องบอกว่าสิบสองสิบสามสิบสี่
อ๋อเพิ่นได้ยินส่ำนั้น
เออ จ้า
อ๋ออันนี้คือเพิ่นจำได้เนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นจำได้
ค่ะ อันนี้ก็คือแม่เหลือเนาะค่ะ แม่เหลือก็เป็นป้าแท้ๆของแอดมินเองเนาะค่ะเพิ่นก็ไปคุกคีไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำงานเพราะว่าป้าคนใหญ่เพิ่งเสียชีวิตไปวางไวๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ ก็คือคนที่เพิ่นเล่าสู่ฟังนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ที่แอดมินฝันเห็นคือกันค่ะ ในฝันแอดมินก็ฝันเห็นแม่เหลือนี่แหละค่ะ หรือป้าเหลือของแอดมินเนาะค่ะ ได้นั่งนับเงินหน้างานศพเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ บ่รู้ว่าเพิ่นจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะแต่ว่าเพิ่นก็ ให้เฮาฝันเห็นเนาะค่ะท่านผู้ชมอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เป็นได้เนาะแม่เนาะเพราะว่าอันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าตัวเลขจะมาตัวใดเพราะก็ให้เล่าความฝันให้ฟังเป็นแค่แนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ให้คนเฮาได้พิจารณาเบิ่งเพื่อจะได้โชคได้ลาภกับแม่เพิ่นเนาะแม่
จ้า
ค่ะก็ขอขอบพระคุณแม่เหลือหลายๆเด้อค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางเดียวกะจะพา
จ้า
เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปสัมภาษณ์ จากปากของหลานผู้ที่เพิ่นฝันเนาะแม่เนาะว่าเพิ่นฝันว่าจังใดแน่ค่ะ
จ้า จ้า
ขอขอบพระคุณแม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวให้ เอื้อยเล่าเราสู่ฟังเนาะค่ะว่าเรามานอนเฮือน แล้วเราฝันจังใดแน่เนาะค่ะ เป็นจั่งใดเอื้อยมานอนเรือนแล้วฝันดีบ่ได้ฝันเห็นแม่บ่เอื้อย
ก็ฝันเห็นเลามา อั่น มาหาอยู่แต่ว่าหากบ่เห็นตัว
โอ้ได้ยินแต่เสียงบ่
เห็นยินแต่เสียง อือ
โอ้
เลามาบอก
อยู่อยู่เรือน ค่ะตั้งแต่เอื้อยเอื้อยมานอนเอื้อยนอนหลังนี้หรือหลังเก่า
หลังนี้
อ๋อหลังใหม่แม่นบ่ค่ะ
หลัง อืม
ขนลุกอีกแล้วค่ะ
เลาก็มา มา มาเอิ้นน่ะ มาเอิ้นแล้วว่า
ค่ะ
เลาสิเอาอิหยังนี่แหละ เลาอยากได้ของ
อืม
แต่หากจำบ่ได้ครับ มันเลือนลาง มัน มันบ่ชัด
หมายถึงคนบ่บ่ชัด
บ่ชัดคนแล้วก็ อั่น สิ่งที่เลาบอกอะ
อ๋อว่าเลาบอกว่าอยากได้หยังแม่นบ่
อือ บ่ชัด บ่ได้
โอ้
เลือนไปเลย
แต่ว่าเสียงชัดเจน
เออ ได้ยินเลามาเอิ้น มาเอิ้นชื่อ
เออ
มาเอิ้นชื่อแล้วก็บอกว่า อั่น อยากได้ของหยังซี้ แล้วก็หาให้แหน่เพิ่นว่า
อ๋อคือว่าเลาอยากได้ของแล้วก็ให้เจ้าน่ะเป็นคนหาให้แหน่
อืม บัดทีนี้ก็เลยว่าเอาหลายบ่ก็เลยว่า
เออ
หากได้ยินแต่เสียงเดะบ่เห็นหน้า
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นบ่เห็นเงาบ่เห็นหยังเลย
เออ บ่ บ่เห็น บัดที
อันในในมื้อที่ฝันน่ะเอื้อยฝันมื้อแรกที่มานอนเลยบ่หรือจั่งใด
มื้อ มื้อ อั่น ที่ อั่น อั่น มื้อ เอ่อ มาถึงมื้อแรกน่ะ
บ่เผาตอนนั้นเราเผายังบ่ทันเผาแม่นบ่
ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้เผา
ยังอ๋อมื้อแรกก็คือเป็นคืนที่สามเนาะเอื้อยเนาะเพราะว่าคืนเอื้อยนอนแล้วก็มื้อต่อมาเราก็เพิ่นก็ไปฌาปนกิจเลยเนาะเพิ่นก็ไปเอาไปเผาเลยเนาะ
อืม อืม อืม
ค่ะคือแสดงว่าเป็นเป็นคืนแรกที่เอื้อยมาฮอดเนาะ
อืม
ค่ะก็คือเป็นคืนที่สามเนาะที่เพิ่นเพิ่นงานศพเนาะเอื้อยงานอยู่เรือนค่ะ
อืม เลามาบอกว่าอยากได้นั่นล่ะ เลาบอกว่า อั่น เลยว่าอยากได้หลายบ่
อืม
เลาก็บอกอยู่ว่าอยากได้หยัง แต่ว่าหากอยู่ในความฝันมันบ่จำ มันลืม มันเลือนไปเลย
อืมคือว่าเพิ่นเอิ้นว่าให้เอาของมาให้แหน่
อืม
ค่ะ
บัดทีนี้ก็ อั่น ก็เลยว่าเอาหลายบ่
อืม
เลาก็เลยว่าเอา เอาบ่ละ เอา เอา สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เลาว่า
เพิ่นบอกเพิ่นบอกเป็นโตเลย
จักแม่นหยัง เออ
แต่ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็ลืมเบิด ลืมตื่นขึ้นมา มา มาทบทวนทีหลัง อ๋อ จะจำได้แต่ตัวเลข <chuckles>
ค่ะเพิ่นบอกว่าเอามาให้แหน่เจ้าบอกว่าเอาหลายบ่เพิ่นบอกว่าสิบสอง สิบสาม สิบสี่
อืม
สามตัวเลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นความฝันเนาะเอื้อยเนาะเฮาก็
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเพราะว่าเพื่อจะเป็นตัวเลขแนวทางให้
อืม
เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
เอื้อยเลาก็บ่ห่วงดอกค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดโชคดีกับเพิ่นแฮ่งดีใจเนาะเอื้อยเนาะสิได้มีเงินมีทองใช้เนาะเพื่อว่าป้าเลาเนาะค่ะป้าของแอดมินนี่แหละค่ะเพื่อว่าแม่เพิ่นจะมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเพราะว่าตอนที่แม่เพิ่นมีชีวิตอยู่ค่ะเพิ่นเป็นคนมักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะท่านผู้ชมและเพิ่นก็เป็นคนใจบุญสุนทานนำค่ะแม่แม่ของเอื้อยเลานะคะเป็นป้าของแอดมินเองเนาะเพราะว่าตั้งแต่คืนแรกแล้วเพิ่นก็ไปเข้าฝันแอดมินเนาะค่ะที่แอดมินเล่าสู่ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมกะตัวเลขก็คล้ายคลึงกันเนาะค่ะแต่ว่าของแอดมินมันมีหนึ่งศูนย์กับหนึ่งห้าเนาะของเอื้อยเลามันสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนาะเอื้อยเนาะ อันนี้ก็ฝันขอนสิแจ้งแม่นบ่เอื้อยตื่นขึ้นมาก็คือแจ้งเลยแม่นบ่นี่
เออแบบก็นอนเออก็หลับไปเลยแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ในความฝันนั้นเลื่อนไปเลยจำหยังบ่ได้เลยแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ทบทวนได้แต่ตัวเลขอันนี้แหละ
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าตัวเลขเราจำได้ชัดเจน
อืมแม่น
ว่าเพิ่นบอกตัวนี้เนาะนี่แค่เว้าฮอดเพิ่นก็ขนลุกขนตั้งแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเก็บไปพิจารณาได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพื่อจะได้โชคลาภนำเพิ่นอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดได้โชคได้ลาภก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานค่ะใส่บาตรหยาดภพต่อได้เลยเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้หวังอิหยังคือว่าอยากแบ่งปันให้เป็นสะพานบุญให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภเนาะเอื้อยเนาะ
อืมเพิ่นก็มาบอกส่ำนี้แหล้วเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภหรือ
ค่ะ ค่ะเพื่อ
ว่าก็ลองเสี่ยงเบิ่งล่ะ
ค่ะ
บ่รู้คือกันเนาะว่าอาจสิเพิ่นอาจสิมาให้โชคเนาะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นอาจจะอยากให้โชคให้ลาภลูกหลานเนาะ
ลองเสี่ยงเบิ่งเออ
ค่ะอันนี้ก็คือตัวเลขที่แม่เราบอกและเอื้อยเราก็จำได้แม่นยำเนาะค่ะท่านผู้ชมทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเด้อค่ะ
จ้า
ที่มาแบ่งปันโชคลาภตัวเลขโชคลาภให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
ก็อวยพรให้ เอฟ ซี เฮาแหน่เอื้อยให้มีโชคมีลาภนำเจ้าแหน่เด้อ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ลองเสี่ยงเบิ่งเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภเนาะขอให้ทุกคนโชคดีจ้า
ค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะกะขอขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางให้
จ้าสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องเฮาค่ะขอให้ทั้งช่องเฮามีโชคมีลาภในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมจะมาสรุปตัวเลขความฝันของเอื้อยเวิร์นเนาะค่ะที่เพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นมาเอิ้นบอกเนาะค่ะท่านผู้ชมแม่เพิ่นเพิ่งเสียชีวิตไปวางอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เนาะค่ะเพิ่นเสียวางวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเนาะค่ะเอื้อยเล่ากลับไปเฮ็ดงานเมืองนอกเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้กลับมางานศพของแม่เพิ่นเนาะค่ะมื้อที่เพิ่นกลับมาคือคืนที่สามเนาะค่ะท่านผู้ชมที่แม่เพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็มานอนฝันกลางคืนเนาะค่ะพอเพิ่นนอนกลางคืนเพิ่นก็ฝันว่าแม่เพิ่นมาฮ้องบอกค่ะท่านผู้ชมมาฮ้องบอกว่าให้เอาของไปให้แน่เนาะค่ะเพิ่นก็ย้อนถามกลับไปเนาะค่ะว่าเอาหลายบ่เนาะค่ะแม่เพิ่นฮ้องบอกได้ยินชัดเจนเนาะค่ะเอื้อยเพิ่นว่าคือสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนาะค่ะเพิ่นจื้อได้แต่ตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมพอแม่เพิ่นฮ้องบอกแล้วเพิ่นก็สะดุ้งตื่นเลยเนาะค่ะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลที่แม่เพิ่นฮ้องบอกในฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมกะทางช่องเฮากะได้ขอให้เอื้อยเล่าเล่ามาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาแบ่งปันตัวเลขแนวทางเพื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมส องพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึง ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลที่ทั้งช่องได้นำเสนอกะขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชม เฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขจะมาโตใดเนาะค่ะ ความฝันนี่เพื่อจะเป็นความฝันโชคลาภให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนาะค่ะ ทั้งช่องกะ ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา มีโชคมีลาภโชคๆมันๆในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เด้อค่ะ ขอให้โชคดีกันสุขูสุขคนค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ